สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุตาวดีตีบอลค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ยลูก
ชั้น
อ่ะ
อนุบาล2ค่ะ
ห้องใครคะ
ห้องครูตุ๊กค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูทำอะไรคะลูก
ของเล่นที่มีเสียงค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไหนดูสิ ไหนลองทำให้ทำยังไงให้มันมีเสียง โอ้โห มันมีชื่อไหมเจ้าของเล่นหนูมันมีชื่อไหมคะ
ไม่มี
ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าเจ้าหญิง
อ๋อ ชื่อว่าเจ้าหญิง อ่ะ หนูลองทำให้เจ้าหญิงหนูมีเสียงอีกทีสิ อ๋อ หนูทำยังไงให้มันมีเสียงน่ะลูก
หนูเขย่าเอง
หนูเขย่าเองใช่ไหมคะ อ้าว คุณครูอยากรู้ว่าหนูมีขั้นตอนการทำยังไงอะลูก
หนูเอาเม็ดถั่วใส่ไปเองค่ะ
ใส่ไปในอะไรคะลูก
ใส่ไปละป๋อนค่ะ
อ๋อ แล้วหนูทำยังไงต่อคะ
หนูเอาเม็ดถั่วใส่ไป
อ่า แล้วเนี่ยหนูทำอะไรมันอย่างเงี้ย หนูทำอะไรมันคะเนี่ย
ตี
ติดนะคะ ตกแต่งใช่ไหมอ๋อ สวยเชียว ใครทำให้คะ ใครตกแต่งให้
หนูค่ะ
หนูทำเองเลยเหรอลูก อ๋อ เก่งจังเลยอ่ะหนูลองขยับให้ครูดูอีกรอบหนึ่ง โอ้โห มีเสียงเลยใช่ไหมคะ เจ้าหญิงหนู อ๋อ เอ๊ะครูสงสัยว่าทำไมเม็ดถั่วเขียวมันไปอยู่ในกระป๋องแล้วทำไมมันถึงเสียงดังได้ มันเกิดจากอะไร
เกิดจากเอาของเล่นมาทำค่ะ
ทำไงมันถึงเกิดเสียงได้ลูก
เม็ดถั่วไป กระทบถั่วกับกระป๋อง
มันก็เลยเป็นยังไงคะ
มันเสียงดังได้
มันเสียงดังได้ อ่ะหนูลองเขย่าดูสิ ให้เพื่อนฟัง โอ้โห อ่ะเพื่อนๆตบมือให้เบบีหน่อยค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนยังลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ